จบไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกแดงเดือดเอ้ยเอลกลาซิโก้สุดเดือด ส่งให้เรอัลมาดริดหนาวยาวนำรองจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาอยู่ที่ ห้า คะแนน ทุกคนประทับใจหรือว่าผิดหวังในฟอร์มของใครเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับผมขอประทับใจฟอร์มของนักเตะที่ย้ายออกจากผีได้ดีเกือบทุกคนแล้วกัน คนแรกครับแบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดอัลวาโร กาเลลัสหรือว่าอัลวาโร เฟอร์นันเดสครับบางคนบอกกันว่าเก็บลามีนยามาลเข้ากระเป๋าเลย จริงๆ ยามาลก็มีจังหวะได้ลากเลื้อยสร้างสรรค์โอกาสนะ แต่ว่าโอกาสจบสกอร์น้อยมากก็กาเลลัสนั่นแหละส่วนหนึ่งเลย แต่ถึงแม้ฝั่งขวาไม่ทำงาน ฝั่งซ้ายก็อันตรายมาคัสแรดฟอร์ดทำไปหนึ่งแอสซิสต์ให้กับแฟร์มินโลเปส โดยแรชชี่ฝากสถิติสร้างโอกาสสูงสุดที่ สี่ ครั้งเทียบเท่ากับคีเลียน เอ็มบัปเป้ แต่ Man of the Match ตัวจริงต้องให้เชสนี่ผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนาครับเซฟไปถึง เก้า ครั้งและหนึ่งในนั้นคือการเซฟจุดโทษของคีเลียน เอ็มบัปเป้ จริงๆ เอ็มบัปเป้ต้องแฮตทริกได้แล้วนะ แต่ว่าโอ้โห โดนจับล้ำหน้าล้ำปลายตูดครับ ลูกสองเนี่ยทำประตูได้แล้ว และลูกสามเนี่ยติดเซฟของวอชเชสเชสนี่ครับจุดโทษ แต่ยังไงก็ตามครับคีเลียน เอ็มบัปเป้ยิงประตูใส่บาร์ซ่าไปแล้วทั้งหมดตั้งแต่ตอนอยู่ปารีสนะ สิบสอง ประตู บาร์เซโลนาคือทีมนอกลีกฝรั่งเศสที่เอ็มบัปเป้ยิงประตูใส่มากที่สุด ตามหลัง สอง ทีมในลีกฝรั่งเศส มองปาริเย่ สิบห้า ประตู แล้วก็ลียง สิบสาม ประตู และตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมา จูดเบลลิงแฮมคือนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำไป หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ในเกมเอลกลาซิโกแซงหน้าสถิติของวินิซิอุสจูเนียร์ รวมถึงจูดเองก็ชอบเจอกับบาร์เซโลนาเหมือนกันครับ มีส่วนร่วมกับประตูตอนเจอกับบาร์เซโลนาไปแล้ว หก ประตู ยิงไป สี่ แอสซิสต์สอง เทียบเท่ากับการเจอกับคิโรนาของจูดเบลลิงแฮม และสถิติสุดท้ายคีเลียน เอ็มบัปเป้คือนักเตะตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาที่ยิงประตูในศึกเอลกลาซิโกได้ สี่ เกมติดในทุกรายการ โดยมีโรนัลดินโญ่ที่ยิงไป สี่ เกมติดในช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันหก ยิงไป ห้า ประตู คริสเตียโน โรนัลโดในปี สองพันสิบสอง ยิงไป หก เกมติดและ เจ็ด ประตู เอ็มบัปเป้นี่แหละคือคนที่ สาม ครับ สี่ เกมติดยิงไป หก ประตู ยินดีกับแฟนราชันชุดขาวด้วยนะ ได้ล้างแค้นบาร์ซ่าสมใจแล้วก็ได้ขึ้นจ่าฝูงนำห่าง ห้า คะแนนเลย